นี้ก็กลับมาพบกับอบอุ่นอีกแล้วนะคะ ตามคำสัญญาที่เคยทำรีวิววิตามินเกาหลี ที่เป็นของคนไทยแต่ว่าผลิตที่เกาหลีให้ฟังกันนะคะ ก็คือเป็นตัวของ vaiva Pichlook เซตนี้นั่นเองนะทุกคน ก็อันนี้นะคะ อบซื้อเป็นเซต1เดือนมาในราคา 1,380 บาทนะคะ ก็จะมีได้มา 2 กล่องเนาะ เป็นตัว vaiva 2 กล่อง แล้วก็เป็นตัว vaiva Plus 1 ซอง ใน 1 กล่องเนี่ยเขาก็จะมี 18 เม็ดเนาะ แล้วก็อันนี้ก็มีเท่ากันนะคะ อันนี้คือเศษซาก นี่ คือจะบอกว่ากินครบแล้ว กินครบ 1 เซตแล้วนะคะ แล้วก็ทั้งตัว vaiva แล้วก็ vaiva Plus ซึ่งโดยวิธีการกินของอบเนี่ย อบก็จะกินครั้งละ 2 เม็ดนะคะ กินช่วงก่อนอาหารเช้า หรือว่าบางทีก็จะกินช่วงก่อนนอนนะ หมดแล้วนะคะ จนอยากได้อีกเลยอ่ะ แอบมาใบ้ผลลัพธ์ก่อนนะ ก็ คลิปนี้นะคะ ก็จะมาแชร์ผลลัพธ์กันว่าเป็นยังไงนะคะ ที่เขาเคลมไว้ว่า 1-5 วันแรกเนี่ยจะช่วยทำให้อะไรนะ ผิวเนียนลื่นเหรอ เอ้ย ผิวดูใสขึ้นหรืออะไรเงี้ย ในช่วง 1-5 วันแรก หรือว่า 6-10 วันแรกอะไรเงี้ย ที่เขาจะเป็นเซตของเขาใช่ไหมคะ สำหรับเรานะ อบที่มีปัญหาผิวก็คือเป็นสิว แล้วก็ผิวคล้ำง่าย แล้วก็อายุ 29 นะคะ ใกล้จะ 30 แล้ว ก็คือการผลิตสร้างวิตามินบำรุงตัวเอง หรือการสร้างคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยมันก็อาจจะลดลงแล้วเนาะ หลังจากที่ได้ลองทานมา 1 เดือน ผลลัพธ์จะบอกว่าประทับใจมากค่ะทุกคน ก็คือสำหรับอบนะ มันอาจจะไม่ได้เห็นผลไวเท่ากับที่เขาเคลมไว้นะ เพราะว่าเขาเคลมไว้ว่า 1-5 วันแรกเนี่ย ผิวจะเริ่มเห็นผลแล้วใช่ป่ะ อบจำไม่ได้ว่าแบบเห็นผลอะไรนะคะ อาจจะผิวลื่นขึ้นดูใสขึ้นอะไรเงี้ย แต่สำหรับเราอะ เราเพิ่งเริ่มมาเห็นผลในช่วงประมาณเขาเหลือ ประมาณ 2-3 แผงสุดท้ายอะที่อบเริ่มทานมาเริ่มกินมานะคะ พูดสลับกัน ตอนที่เราไปศึกษาดูอะ free radical ในแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน ซึ่งมันจะทำให้ร่างกายเราแก่เราเหี่ยวเราโทรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมหรือทำให้ผิวเราเนี่ยไม่สดใส ถ้าเรามีพวก free radical เยอะเนี่ยมันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงอะไรเงี้ยซึ่งสำหรับอบอะอบก็ถือว่ามันก็ใช้เวลามากกว่าคนอื่นในเรื่องการเห็นผลพอสมควรนะมาในเรื่องของสิวก่อนละกันเนาะก็จะบอกว่าช่วงที่อบกินเนี่ยคือเขาเหมือนเขาบอกว่าเขามีวิตามินในพวกมีซิงค์จะช่วยในเรื่องของสิวนะคะ ซึ่งเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆว่าพอเราทานไปแล้วเนี่ยสิวเราอะไม่ค่อยขึ้นใหม่นะไม่ค่อยมีสิวอักเสบเท่าไหร่ในช่วงที่ทานนะคะแล้วก็ในเรื่องของผิวใสหรือว่าแบบดูเงาดูสะท้อนแสงขึ้นก็ค่อยๆเห็นผลจนมีคนทักนะคะซึ่งไม่ได้มีคนทักอบแค่คนเดียวแต่ว่าไปที่ไหนอะก็คือจะมีคนทักซึ่งคนแรกก็คือจะเป็นแฟนเรานะคะซึ่งเราอยู่ด้วยกันทุกวันทุกวันอย่างเงี้ยคือเขาก็ต้องเห็นสีผิวเราอยู่แล้วโดยปกติเขาจะต้องแบบเหมือนชินสายตาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยพอเรากินเซตเนี้ยมาได้แค่ประมาณเริ่มอาทิตย์ที่3อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เริ่มทักแล้วแบบน้องน้องดูแบบขาวขึ้นนะน้องดูใสขึ้นไปที่ทำงาน แล้วทีนี้พี่พนักงานก็ทักว่าคุณอบดูแบบผิวใสขึ้นนะคะอะไรเงี้ยใช้อะไรกินอะไร <laughs> ซึ่งช่วงนั้นน่ะจะบอกว่าอบแทบไม่ค่อยได้ทาครีมบำรุงไม่ได้ทาครีมกันแดดเลยเพราะอบอยาก test ตัวนี้อย่างเดียวนะคะซึ่งอบก็ทานตัวนี้เลยเราก็เลยรู้สึกว่ามันเห็นผลเดี๋ยวแค่มาพูดเฉยๆเดี๋ยวทุกคนจะแบบเฮ้ยพี่แบบว่า รีวิวเวอร์ไปหรือเปล่าหรืออะไรอย่างงี้นะคะแล้วก็อันนี้ด้วยความที่แสงวันนี้เนาะคือแถวบ้านอบฝนมันจะตกด้วยอบต้องใช้ ring light นะคะแต่ว่าแสงสีผิวอะไรเงี้ยมันอาจจะเห็นไม่ชัดเจนมากแต่ว่าอบอะได้ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วเป็นคลิปในช่วงก่อนกินแล้วก็หลังกินสรุปจะใช้กินหรือทานพยายามเก็บภาพที่อยู่แสงแดดใกล้ๆกันก็คือเป็นแสงแดดในธรรมชาติเป็นแสงธรรมชาติแล้วก็เป็นช่วงประมาณสายๆหน่อยนะคะแล้วก็พอหลังทานมานะคะประมาณ1เดือนก็คือ ผิวก็ดูขาวขึ้นดูใสขึ้น มันดูสุขภาพดีขึ้นแล้วก็อีกเรื่องนึงเรารู้สึกว่าผิวอะเวลาไปออกแดดอะมันไม่ค่อยคล้ำง่ายเหมือนเมื่อก่อนคือเมื่อก่อนเราเป็นคนที่ถ้าไม่ทาครีมกันแดดเลยอะเราจะเป็นคนที่ผิวคล้ำเสียไวมากเพราะว่าอบเมื่อก่อนอะชอบเป็นคนเอาพวกมะขามเปียกเอาแบบคือชอบขัดผิวชอบขัดตัวคือมันก็ขาวแหละขาวอยู่ในระดับหนึ่งเลยแต่ว่าพอเราไปโดนแดดเนี้ยคือด้วยเราขัดบ่อยๆใช่ป่ะคือผิวมันก็บางลงพอบางลงแล้วถ้าเกิดเราไม่ได้ทาครีมกันแดดหรือไม่ได้ทาบำรุงให้มันมีเกราะป้องกันอะพอแดดมาโดนผิวมันก็คล้ำง่ายขึ้น แต่ว่าพอเราทานตัวเนี้ยแล้วเราก็แทบไม่ได้ขัดตัวไม่ได้อะไรเลยนะคะมันก็ทำให้ผิวดูใสขึ้นแล้วก็เหมือนผิวมันทนแดดได้มากขึ้นอย่างที่แบรนด์เขาเคลมไว้จริงๆนะทุกคนแล้วก็ในเรื่องของหนังหน้าในช่วงที่ทานอะไม่มีสิวเลยทุกคนไม่มีสิวใหม่เกิดขึ้นเลยจริงๆนะแล้วก็ไอ้พวกรอยอะรอยใหม่ๆอะมันก็เหมือนหลุดไปง่ายขึ้นจางง่ายขึ้นแต่พวกรอยเก่าซึ่งมันอาจจะฝังอยู่นานแล้วก็ยังมีอยู่อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเพราะว่านี้มันก็กินเนาะกว่าแบบมันลงไปในกระเพาะในลำไส้กว่ามันจะดูดซึมไปซ่อมตรงนู้นตรงนี้อะไรเงี้ย <laughs> คือแบบเราก็รู้ว่าร่างกายเรามันก็ต้องมีหลายส่วนที่ต้องซ่อมเนาะแต่ว่าถ้าโดยสรุปนะคะสำหรับตัว Pichlook Vaiva เราอะ1เดือนเนี่ยมันก็ถือว่าไวมากๆแล้วนะ คือชื่อ vaiva คืออะไร vaiva เหมือนแบบขาวไวว่ะผิวใสขึ้นผิวดูสุขภาพดีขึ้นสิวไม่ขึ้นแล้วก็ผิวทนแดดขึ้นนะคะอย่างที่คลิปที่อบ insert ไปให้เลยนะคะทุกคนแล้วอบก็คิดว่าเดี๋ยวอบจะซื้อกินต่อแน่นอนตัวนี้คือประทับใจมากใครเนี่ยที่มีงบนะแล้วก็อยากที่จะดูแลผิวอะอบก็แนะนำเลยตัวนี้นะคะคือดีมากๆก็มีคุณภาพแล้วก็มี paper มีงานวิจัยรองรับอะไรเงี้ยคือไม่ต้องกลัวเพราะว่ากว่าเราจะกินอะไรเข้าไปในร่างกายเงี้ยเราก็ต้องศึกษากันนิดนึงใช่ป่ะซึ่งอันเนี้ยเป็นอะไรที่ดีมากๆนะคะแต่ว่าในคลิปนี้อบอาจจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องแบบสรรพคุณส่วนผสมหรืออะไรพวกนี้นะคะอบก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะแต่ว่าเราก็มาแชร์ผลลัพธ์นะคะหลังจากที่ทานมา1เดือนเต็มนะทุกคนแล้วก็คิดว่าเราจะไปต่อกับแบรนด์นี้แน่นอนค่ะอีกเรื่องนึงนะอบก็ได้ติดตามของเพจของแบรนด์
ที่ว้าว
IG ของแบรนด์ใช่ไหมเขาก็กำลังจะมีสินค้าตัวใหม่ออกมาชื่อว่าเป็นเหมือนเป็นอะไรนะ โอมิจาเซรั่มอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเซรั่มที่เหมาะสำหรับคนที่เป็นสิวผิวหมองคล้ำมีฝ้ามีกระมีจุดด่างดำหรือมีรอยสิวอะไรเงี้ยซึ่งเป็นอะไรที่เราก็แอบว้าวอยู่นะตอนนี้แต่ว่าตัวนั้นอะคือทางแบรนด์ยังไม่ได้มีจำหน่ายนะคะเหมือนเขาก็มีการอัปเดตให้ดูก่อนซึ่งเป็นอะไรที่ตอนเนี้ยอบก็เล็งไว้อยู่แล้วนะเดี๋ยวถ้าเกิดเขามีจำหน่ายเมื่อไหร่เดี๋ยวเราจะซื้อมาสอยมาใช้แล้วเดี๋ยวจะมารีวิวต่อให้ดูนะเพราะว่าที่หลังจากที่เราเห็นรูปเป็นอาสาสมัครที่เขาลองใช้ตัวเซรั่มตัวใหม่เนี่ยก็รู้สึกว่าผลลัพธ์ดูว้าวมากแล้วก็คิดว่าหน้าเรามันก็น่าจะแบบดีขึ้นอะไรอย่างนี้ด้วยนะก็เดี๋ยวยังไงจะมาถ้าอบซื้อมาแล้วแล้วก็มาลองใช้เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะส่วนสำหรับตัววิตามินตัวนี้นะคะก็คือถ้าเกิดใครมีงบก็จัดเลยค่ะผลลัพธ์ที่ได้อะมันค่อนข้างถูกมากๆถ้าเทียบกับในช่วงที่เราเคยไปฉีดผิวซึ่งเนี่ยอบก็ต้องยอมรับตามตรงว่าอบเคยไปลองยอมรับตามตรง <laughs> อบเคยไปฉีดผิวนะคะเป็นฉีดวิตามินกับคลินิกที่ก็ไว้ใจได้เนี่ยแหละแต่ก็อันนั้นฉีดน่าจะซื้อเป็นคอร์สประมาณ3 ครั้ง 4 ครั้งมั้งหมดไปประมาณ 5-6,000 บาทอะทุกคนซึ่งก็มันก็ฉีดได้ประมาณ1 เดือนเหมือนกันพอหลังจากจบตรงนั้นไปใช่ปะผิวก็กลับมาคล้ำเหมือนเดิมแต่ช่วงที่ฉีดอะก็คือผิวใสนะแต่ถ้าเกิดเราพอมาเจอตัวเนี้ยเราก็คิดว่ามันก็ดีกว่านะสำหรับตัวนี้มันก็แค่กินเองแล้วมันก็ปลอดภัยแล้วก็ไม่ต้องเจ็บตัวไม่ต้องเอาเข็มมาจิ้มที่ตัวด้วยอะไรเงี้ยแล้วราคาถ้าเทียบกันอะมันถูกกว่าเยอะมากๆถ้าเราต้องไปแบบฉีดผิวหรือว่าทำอะไรต่างๆที่ทำให้ผิวขาวขึ้นอะไรเงี้ยแล้วอันนี้มันปลอดภัยแล้วผิวมันขาวดูสุขภาพดีนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มากันเท่านี้แหละค่ะทุกคนมาอัปเดตให้ดูกันแล้วนะถ้าเกิดใครสนใจอยากสั่งซื้ออะไรนะคะก็ลองแอดไลน์มาได้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะอ๋อหรือถ้าเกิดอยากให้อบทำคลิปรีวิวอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะไปก่อนแล้วค่ะ